คนลาวตั้งคำถามว่าไทยซ่อยเหลือคนลาวขนาดนี้เลยบ่ ในกรณีเด็กน้อย 7 เดือน ที่ต้องการผ่าตัดหัวใจรั่วหรือว่าหัวใจตีบอย่างเร่งด่วนนะคะทุกคน บอกเลย ณ ตอนนี้เป็นกระแสที่มาแฮงที่สุด และกะคนไทยและกะคนลาว หรือแม้กระทั่งทั่วโลกให้ความสนใจ ทุกคนเชื่อไหมคะ แต่มีคนลาวบางคนตั้งคำถามว่าไทยช่วยเหลือคนลาวขนาดนี้เลยบ่ โอ้โห ช่วยจริงหรือเปล่า ทุกคนคะ จริงหรือไม่จริง เห็นๆ กันอยู่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้อง Praewa คนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ น้อง Praewa ก็ได้นำเสนอไปนะคะ ได้เล่าเลยที่กำลังเป็นกระทู้อย่างรุนแรง ณ ตอนนี้นะคะทุกคนเนาะ ที่ว่าเวลาที่มีปัญหาอีหยัง คนไทยก็ซ่อยเหลือทุกคนแฮงนะคะ ทุกคนคะ ยิ่งดูข่าวยิ่งลึกซึ้งในบุญคุณอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะทุกคน ที่คนไทยมอบให้ บางคนบางท่านบอกว่านะคะ เป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง บ่ได้หมายความว่าคนลาวทุกคนซะหน่อย มีคนคอมเมนต์แบบนี้ด้วยนะ แต่ช่างมันทุกคนนะคะ คนที่มีอคตินะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไป มันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ น้อยๆ อะพี่น้องคะ แต่สิ่งที่ Praewa อยากจะเว้าถึงนะคะ คืออยากจะให้เห็นเลย อยากจะให้เห็นกับที่คนตั้งกระทู้ว่าคนไทย หรือว่าพี่น้องชาวไทยนะคะ ซ่อยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือว่าซ่อยเหลือคนลาว เอาพูดง่ายๆ ซ่อยเหลือคนลาวขนาดนี้เลยบ่ ช่วยเหลือมากกว่านี้ทุกคน และทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าโครงการนี้เป็นโครงการของในหลวงนะคะ ที่อันนี้แหละเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะทุกคน เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มาก แล้วทุกคนเชื่อไหม เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นล้านๆ เลยนะ ถ้าหากว่าเราจ่ายเงินเอง แต่อันนี้คือไม่ได้เสียสักบาทเลย ไม่ได้เสียสักบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่าเป็นในโครงการที่เพิ่นพระราชทานให้แก่บุคคลที่มีหัวใจตีบ หัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดนะคะทุกคน และหนึ่งในนั้นบ่แม่นแค่คนไทยที่ได้ฮับ รวมทั้งต่างประเทศนำ โดยเฉพาะคนลาวเฮานะคะทุกคน และก็บ่แม่นแค่คนเดียว มีตั้งหลายคนเด้อ สิบอกให้นะ Praewa บอกเลยนะทุกคน ยิ่งอ่านคอมเมนต์ยิ่งได้รู้ว่า สิ่งที่เราได้มาย่อมเป็นความร่วมมือคนไทยทั้งประเทศเลย ทั้งประเทศคือแนวใด ชาวไทยทั่วทุกประเทศทุกคนเลยทุกคน เพราะว่าอะไรทุกคนคะ โครงการนี้เนาะ เอาง่ายๆเลย พูดตรงๆเลยนะคะ ก็เป็นภาษีของคนไทยทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราได้รับการรักษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละ คือน้ำใจของคนไทยนะ จริงๆ แพรวาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง คนลาวเนี่ยบางคนยังมีอคตินะคะ และแพรวาจะให้เบิ่งนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ในระหว่างที่เราดูไปเนี่ยเนาะ เราจะเห็นเลยว่ากว่าที่เจ้าหน้าที่เพิ่นนะคะ จะผ่านร้อนผ่านหนาวนะ ตั้ง 500-600 กิโลเมตรอะ ทุกคนคิดดู ใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงนะ 500-600 กิโลเมตร แล้วบางคนยังไปตั้งคำถามอีกค่ะว่าทำไมระยะ ถ้าหากว่าเร่งด่วนขนาดนี้ ทำไมไม่ส่งน้องมาที่เครื่องบินล่ะ หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ล่ะ ทุกคนขา ได้อธิบายไปแล้วว่าน้องไม่สามารถที่จะนั่งเครื่องบินได้ เพราะว่าสภาพอากาศ ความหนาวเย็น และก็ของอากาศนะคะ พี่น้องนะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนี่อาจจะบ่รอดก็ได้นะคะ อาจจะร้องไห้ เป็นลม ฮ้องไห้ แล้วก็ถึงขั้นชัก แล้วก็ช็อกเสียชีวิตได้นะคะ พี่น้องนะคะ ท่านหมอเพิ่นก็บอกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ อยากให้ฟังแน่นะคะ ทุกคน หัดฟังนะคะ เปิดใจให้กว้างนะคะ อย่าคิดหลายว่าเพิ่นสร้างกระแสจั่งซั้นจั่งซี้ ทุกคนค่ะ อันนี้คือชีวิตคนนะคะ ดีก็เว้าไปตามดีนะคะ ดีก็เว้าไปตามดี แพรวาอ่านคอมเมนต์นะ แพรวาได้เอาลงเพจนะคะทุกคน แพรวาอ่านคอมเมนต์นี่คือโห เห็นแล้วแบบน้ำตาไหลเลย เอาจริงๆ วันนี้ทั้งวันนะนั่งแบบทั้งยิ้ม และบางคนถามว่าน้องแพรวาเป็นอะไร ทำไมพูดไปร้องไห้ไป ทุกคนคะ ที่ร้องไห้ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้อกหักนะ ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้อกหัก แต่มันเป็นความปลื้มปิติ มันเป็นความปลื้มใจ มันเป็นความดีใจอะทุกคน ดีใจที่เราได้หลงรักในความเป็นไทย ในฐานะที่คนลาวคนหนึ่งได้มาใช้แรงงานในประเทศไทยนะคะ และเฮาก็ได้สัมผัสในการความดูแลเอาใจใส่ในการรักษาของเพิ่นนะคะทุกคน เอาจริงๆเลย ดูแลเอาใจใส่อันดับแรกเลยเนี่ย แพรวายังเคยคิดเลยว่า เป็นอะไรเนี่ย คือเขาจะไม่ถามเราก่อนว่าเรามีเงินรักษาไหม คือเขาจะถามแค่กรอกประวัติ ถามเรื่องการแพ้ยา แพ้ยามีผลข้างเคียงอะไรไหม ทุกคนคะ บ่ได้ถามว่าเจ้ามีเงินบ่ ถ้าเป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะ อันนี้คือ โรงพยาบาลอยู่ไทยเด้อค่ะ ຂໍເວົ້າโรงพยาบาลอยู่ไทยเด้อ โดยเฉพาะนะ ที่เห็นหลายๆคนนะคะ บอกเลยว่ามีการแบบว่าผ่อนจ่าย มีการแบบว่าลดอีก จั่งซั้นจั่งซี้ คือหลายอย่างอะทุกคน แพรวาเนี่ยบอกเลยว่าในประสบการณ์ที่เราอะก็ไม่ได้เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนเลย ไม่ว่าจะอยู่ลาวหรืออยู่ไทย แต่ก็เคยมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงที่เขาเข้าในการรักษา คือบ่อยากสิเว้านะทุกคน ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ได้อันดับ 1 ในการบริการเลยนะ ก็คือไทยนั่นเอง และแพรวาอยากจะให้คนลาวเนาะ บางคนบางกลุ่มนี่เพิ่นได้เห็นว่า อันนี้คือเรื่องจริงทุกคน ไม่ใช่เรื่องสร้างกระแส และคนไทยทำด้วยหัวใจจริงๆ เนาะ ที่คนที่มาตั้งคำถามว่าคนไทยช่วยเหลือคนลาวขนาดนี้เลยเหรอ บ่น่าเชื่อเนาะว่าคนไทยจะซ่อยคนลาวขนาดนี้ โอ้ย มากกว่านี้คนไทยก็เคยช่วยมาแล้วทุกคนนะ แล้วก็บริการอะไรต่างๆนานา คือแบบขับรถอะทุกคนเชื่อไหมคะ คือเจ้าหน้าที่อะขอทางนะ เจ้าหน้าที่ที่ขับวินมอไซค์อะ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ พูดผิด ขับมอไซค์อะทุกคน ขับมอเตอร์ไซค์อะ คือแบบโอ้โห ขับอย่างเร่งด่วน ขับแบบเชี่ยวชาญมากนะ กล้องโกโปรรุ่นไหนไม่รู้นะคะ คือจับภาพนี่โอ้โห แบบหวาดเสียวมากอะ ขับรถแบบโอ้โห ดูอีกที่หนึ่งก็คือเท่มากทุกคน แล้วดูอีกที่หนึ่งคือแบบเท่มาก แต่ดูอีกมุมหนึ่งอะ คือแบบ หุย เสียวจังเลยอะ ตื่นเต้นจังเลยอะ กลัวได้รับอุบัติเหตุ เอาจริงๆ คือแบบขับไวมาก เนาะ คือเห็นแล้วแบบโอ้โห แล้วก็ขอแบบ คือวิวอวิวอวิวอตลอดทางเลย แล้วก็บอกว่า ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ รบกวนนะคะ ชิดซ้าย ชิดขวา ชิดซ้าย ชิดขวานะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือขอบคุณตลอดเวลาระยะทางเลย เอาจริงๆ ในการที่แบบว่าขอทางอะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะพี่น้องนะคะ บ่แม่นแค่เจ้าหน้าที่คนเดียว และก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานเลย บ่ว่าจะบุคคลนะคะ ที่สัญจรไปมาอยู่ข้างถนนหนทางนะคะ แพรวาบอกเลยว่าต้องขอขอบใจหลายๆนะคะ ขอขอบใจในนามที่เป็นคนลาวคนหนึ่งเด้อ แพรวาก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ ชีวิตคนคนหนึ่งมันมีค่านะ บ่ถืกลูกไผ บ่ถืกไผนะคะ ทุกคนก็สิบ่เข้าใจแม่นบ่ จริงอยู่ว่าบางคนบางท่านตั้งคำถามว่า บ่แม่นคนลาวทั้งเบิดซะหน่อยที่คนไทยซ่อยเหลือ เป็นแค่คนลาวคนเดียว ทุกคนคะ จะคนเดียวหรือหนึ่งคน หรือว่าทั่วบางทั้งประเทศอิหยังก็แล้วแต่ แต่บุคคลในนั้นชีวิตมีค่าเท่ากันหมด ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันหมดทุกคนค่ะ แม่นบ่คะ ทุกชีวิตมีคุณค่าเบิดพี่น้องค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะที่เฮาต้องให้ความยอมรับนะคะ ทุกคนคะ แล้วแพรวาก็ได้ไปอ่านในเพจเนาะ ก่อนที่จะให้จบคลิปนะคะ แพรวาอยากจะให้ทุกคนดูในเพจ คือแบบเห็นแล้วน้ำตาไหล เอาจริงๆเลยพี่น้องคะ คือแบบ
ชิดขวาได้ชิดขวาไปก่อนนะครับ ชิดขวาได้ชิดขวาไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาซ้ายนะฮะ
ทุกท่านคะ อันนี้คือในเพจของน้องแพรวานะคะ เพจนะคะ ในทางเพจเนาะ น้องแพรวาจะให้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะ แค่วันเดียว นี่นะคะทุกคน เอาลงแค่ 6 ชั่วโมงนะคะ มีคนไทยนะคะ หลั่งเข้ามาคอมเมนต์นะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะ คือแบบเห็นแล้วชื่นใจมากๆ เลยนะ กับบุคคลที่ตั้งคำถามว่า คนไทยซ่อยคนลาวขนาดนี้เลยบ่ อ่านแต่ละคอมเมนต์นะ แพรวาจะให้เบิ่งเลยนะทุกคน ขออนุญาตเลย ขออนุญาตพี่ๆ FC เลยนะคะ คือเห็นแล้วแบบ โอ้ย อยากจะให้คนลาวบางกลุ่มนะทุกคน บางคนที่เข้าใจผิดนะคะ ที่แบบว่าเป็นแค่คนลาวแค่คนเดียว บ่ได้เหมารวมทั้งเบิดว่าคนไทยจะซ่อยเหลือ ทุกคนค่ะ เอาจริงๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เฮากะฮู้อยู่แล้วนะคะ พี่น้องแม่นบ่ นี่เลยค่ะ นี่แหละน้ำใจของคนไทยเสมอนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำใจของชาวไทยทุกคน ขอแสดงความยินดีกับน้องคนลาวด้วย ขอให้น้องผ่าตัดอย่างปลอดภัยทุกคนค่ะ เขาบอกว่าภาษีคนไทยทั้งประเทศช่วยชีวิตน้องๆ คนไทยและเพื่อนบ้านได้อีกหลายรายที่เป็นโรคหัวใจตีบรั่วตั้งแต่กำเนิด หลานผมก็คนหนึ่งที่อยู่ในโครงการนี้ เห็นไหมคะทุกคน คือเป็นโครงการที่แบบทั่วโลกเลย เอาจริงๆ ที่ไหนมีคะ ประเทศไทยมี ทุกคนคะ เอาจริงๆ นี่นะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคอมเมนต์ในเพจของน้องแพรวานะคะ เห็นไหมคะ คือเยอะมาก น้องแพรวาเนี่ยอ่านแทบไม่ทันเลยทุกคนค่ะ กดคอมเมนต์กดอะไรแทบไม่ทันเลย ทุกคนค่ะ เห็นแล้วแบบ เอาจริงๆ เลย เห็นแล้วน้ำตาไหลอะ เอาจริงๆ นะคะ เห็นแล้วแบบ โอ้โห แบบ ชื่นใจมากๆ ทุกคน คือแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะนะคะ โอ้โห ทุกคนทุกท่านคะ แพรวาบอกเลยนะ ยิ่งฟังยิ่งได้อ่าน คือยิ่งเลยว่าฮู้ความหมายและก็เข้าใจเลย จริงๆ นะ บางคนเนี่ยเคยนะ มีคนมาว่าให้แพรวาว่า โอ้ย เจ้าคือชื่นชมแต่คนไทย คือหยองคนไทยแท้นะคะทุกคน คืออวยไทยแท้ ทุกคนค่ะ สิ่งที่แพรวาได้สัมผัสนะ คือสิ่งที่แพรวาเจอมาเองกับตัว เห็นไหมคะ ก่อนหน้านั้นเนาะ แพรวาจะลงคลิปว่า เจ้านายพาไปบริจาคให้แก่บุคคลที่ยากไร้ ให้แก่บุคคลที่แขน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่สมประกอบค่ะทุกคน ไม่แข็งแรงเหมือนเราอะ เห็นไหมคะ ไปบริจาค ไปให้อาหารการกิน ไปเลี้ยงไอติม ไปเลี้ยงขนมนมเนย คือล่าสุดนี่บอกเลยค่ะ เดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงนี่ก็จะไปเลี้ยงอาหารของเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะทุกคน ด้อยโอกาสทางหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็คือการที่เราแบบว่าไม่สมประกอบ เอาพูดง่ายๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ จะไปอีกแล้วนะ บ่แม่นแค่เลี้ยงแบบบุคคลธรรมดาเหมือนแพรวานะ ไม่ใช่แค่เลี้ยงแบบลูกน้องนะทุกคน ยังได้เลี้ยงแบบบุคคลที่เพิ่นด้อยโอกาสอีก อันนี้แหละคือน้ำใจของคนไทยนะคะทุกคนนะคะ จริงอยู่ว่าจะมีอยู่บางกลุ่ม บางคนนะคะ ที่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ แต่ทุกคนคะ คนดีมีหลายกว่าคนบ่ดี เอาจริงๆ ทุกคน ทุกหน ทุกแห่งมีทั้งดีและไม่ดี พี่น้องปะปนกันไปเนาะ โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ EP นี้นะคะ น้องแพรวาก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องแพรวาก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ทางเพจนะคะ ทางเพจยูทูบ แพรวาคนโก้ แล้วก็ทางยูทูบของน้องแพรวานำเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ